รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับมาแล้วครับต่อต่อกันครับ
มาต่อครับต่อครับต่อครับ
ต่อต่อครับ ขอ <coughs> อนุญาตไอครับ
ไม่ขึ้นแจ้งเตือนวะ
แป๊บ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 
มึงแชร์ออกมาก่อนเลย
แชร์ไปแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ เพจนี้เป็นเพจดั้งเดิมของเราเลยนะครับ เรากำลังจะกลับมาทำสองเพจคู่เลยครับ ต่อต่อครับต่อจากเพจสิงห์ตะลุยผีเมื่อกี้ครับ ต่อจากเพจสิงห์ตะลุยผีเมื่อกี้เลยครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนี้นะครับกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอโทษที่ขึ้นไลฟ์ช้าหน่อยนะครับพอดีเราต้องสลับเพจ เพราะว่าโทรศัพท์ตอนนี้มีเครื่องเดียว พอดี iPhone มันมีได้แค่เครื่องเดียวเพราะว่าพี่เท่งไม่อยู่ เพราะว่าตอนนี้ก็ปัญหาไลฟ์สดมันมีเยอะครับเนื่องจากการจำกัดของ Facebook หลายอย่างครับหลายอย่าง ก็ใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ เดินเดินวนปัดปัดยุงไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์มาครับต่อกันครับ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับต่อต่อกันเลย ต่อกันเลยนะครับต่อกันเลยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีทั้งเก้าคนดูนะพี่ใครเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ไปให้ทีนะครับเรามาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้นี้นะผมบอกเลยโคตรสุด โคตรสุดอ่ะผมบอกเลย เมื่อกี้ใครที่ดูอยู่นะครับกลับมาเลยนะครับกลับมาดูกันต่อนะครับพี่ ใครที่ดูอยู่นะครับกลับมาดูกันต่อนะครับ สวัสดีพี่ดาวครับใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะครับ โอ้ยยุงกัด ยุงกัดยุงกัดยุงกัด สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ต่อเลยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะพี่ สวัสดีที่สองคนดูอย่าวิ่งนักนะเมท็อปอะได้ครับโอ้โห โคตรหลอนนะผมบอกเลย เฮ้ยโคตรจะหลอน สวัสดีทั้งสิบเอ็ดคนดูนะพี่ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามมาหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีทั้ง สิบสามคนดูนะพี่ใครยังไม่ได้กดแชร์นะครับ ใครยังไม่ได้กดแชร์ฝากด้วยนะพี่ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะพี่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มา มาแล้วมาแล้ว
ฝนตกแล้วนะ
ขอโทษขอโทษด้วยครับเนื่องจากเมื่อกี้มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเกี่ยวกับสัญญาณ ไวไฟ นะครับ
ไม่แชร์ลงเพจเราดิแชร์ไงแชร์ไม่เป็นอะ
มาครับใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับมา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 ขอมาอีกทีครับ ดีนะไม่หลุดนะครับ
ใช่เลยดิ
ถ้าหลุดแล้วยุ่งเลยท็อปเอ้ย
กี่คนดูแล้วสวัสดีทั้งสิบคนดูนะพี่ใครยังไม่ได้แชร์กดไลค์กดแชร์เลยนะพี่เดี๋ยวเราจะต่อกันเลยนะครับ
เสียดายเสียดายคนกำลังขึ้นเลยเนาะ
ใช่เลย
ขอโทษขอโทษขอโทษแล้วกันนะขอโทษแล้วกันนะเข้ามาแล้วท็อปแชร์แชร์ก็ผิดแล้ว
แชร์ไปยัง โอเคครับโอเคครับ
มา
ไปเตรียมเอายัง
มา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 ครับมามามา
โอ้ยเมื่อกี้ยายทำแซ่บจัด
โอ้ย เดี๋ยวเราจะเข้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าข้างในกันเราจะได้ขึ้นแล้ว อี พี นะมา
เอาสวัสดีกันอีกรอบครับตอนนี้กี่คนดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้เหยียบออกมางี้กันท็อปเหยียบมางี้กันอย่าไปขวางทาง อย่าขวางทาง
ฟังทางยายเหรอ
เขาเรียกอย่าขวางทางผี
เฮ้ย
เออเรื่องจริง
อย่า เฮ้ย
ก็ตอนนี้คนเข้ามาแล้วครับสิบคนดูแล้วอ่ะมาใครที่เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ไปนะครับแชร์ไปให้ถึงเหมือนเพจแรกเลยนะ
แชร์ไปครับพี่แชร์ไปตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็สิบสิบขึ้นละสิบขึ้นละสิบเอ็ดสิบสองสิบสามแล้วขึ้นมาแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทั้งที่สามคนนะ
จะบอก จะบอกเลยว่าเพจเนี้ยเป็นเพจที่เราสร้าง
ใช่
ตั้งแต่แรกเลย
แต่เราไม่เคยได้ใช้งานเลย
ใช่แต่เราไลฟ์ไปแค่ช่วงแรกๆแล้วเราก็เปลี่ยนมาเป็นสิงห์ตะลุยผีกันนะครับ
ใช่ครับ มา
ตามมาแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราอยากให้เพจนี้มีความเคลื่อนไหวต่อนะครับยังไงช่วยฝากแชร์กดติดตามกดถูกใจให้เราหน่อยนะพี่
ผมบอกให้ท็อปขึ้นบ้านคนเดียวได้ไหม
ฮะ
ท็อปขึ้นบ้านคนเดียวได้ไหม
ฮะโถท้าใคร
ก็ได้
ใครเป็นคนพูดเนี่ย
ไม่รู้ <laughs> ลูกเพจ
ผมไม่กล้า ผมไม่กล้าครับ
<laughs> เออผมไม่กล้าครับไปเดี๋ยวเราก็เริ่มเริ่มไลฟ์กันเลยนะครับ
ไหนกี่คนแล้วเมย์
ท็อปมึงดูบรรยากาศโอ้โห
เฮ้ย
มึงดูบรรยากาศป่านี่เป็นไงนี่
เออ
อุ้ยนี่นี่
มึงดูดิรอบๆบ้านยาย
กูจะหาว่ากูจะหาว่ากูนี่วิ่
โคตรสุดอะ
นี่มึงดูดิไอ้ท็อป มีสระน้ำมาข้างด้วยเนี่ย
ใช่หรือ
เออ
เฮ้ย ยายเปิดพูลวิลล่าเหรอ
เชี่ยกูเห็นสระน้ำแล้วมันรู้สึกมันแปลกๆคุยอะไรฮะท็อป
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ลูกเพจอะไรฮะครับ ท็อปเอาหยิบออกมาดูดิหยิบออกมาดูดิ
เฮ้ยไม่เอา
เฮ้ยมันเหมือนขวดเหล้าอะ
เออ เฮ้ยยายเปิดพูลวิลล่า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท็อป
ฮะ
ลอยน้ำเพิ่งใหม่ๆเลยไอ้ท็อป
เฮ้ยแต่ทำไมลอยน้ำเพิ่งใหม่ๆวะ
เดี๋ยวลูกเพจ ลูกเพจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกเพจเห็นไหม นี่ดูดิ
เฮ้ยลอยน้ำเพิ่งใหม่ๆเลยอะ
เฮ้ย ไอ้ท็อปขวดแตกด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรแม่
ไอ้ท็อปคนปะวะ
ฮะ
คนปะวะ
กูไม่ได้ทำอะไรกูไม่คน
เข้ามากดติดตามแชร์แล้วนะครับสามแชร์ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณจริง ขอบคุณ
มึงกราบเลย
อาบเลย
มาครับ
ช่วยหน่อยนะครับสงสารลูก
มา งั้นเรางั้นเรา
กา
เราบอกกับลูกเพจแล้วว่าเพจเนี้ยเราจะขึ้นบ้าน
จัดไป
ไป เข้าบ้านหาวิธีเข้าบ้านให้ได้ก่อนท็อปไป หาวิธีเข้าบ้านให้ได้ก่อนตอนนี้
ไปไป
เยี่ยมโอ้ย
ข้างหลังเลย
แชร์แล้วขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ว่ายิ่งดึกยิ่งแรงจังวะใหญ่อะ
ยิ่งดึกยิ่งแรงเพจเนี้ยบอกเลยยิ่งดึกยิ่งแรงแรงจริง เพจเนี้ยเป็นเพจที่เราไลฟ์ที่ไลฟ์แล้วแม่งแรงทุกทีท็อปมึงจำได้ไหมช่วงแรกๆที่เราไลฟ์อะ เพจช็อกโกดเนี่ย
เฮ้ย อะไรวะ
ขอขึ้นบ้านนะ ขอขึ้นบ้านเลยนะ อี พี เนี้ยขอขึ้นบ้านเลยนะ
นี่เมย์มึงดู
ไอ้ท็อป
อะไร
ไอ้ท็อป
เสียงคนเดิน
ลูกเพจ เดี๋ยวแป๊บยุงกัด ผมตาฝาดไหม
กูนี่เฮ้ย
เขาถามว่าแอดเติมยัง
ฮะ
เติมยัง เรียบร้อยแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวไอ้ท็อปมึงอย่าโมขำ เมื่อกี้ผมตาฝาดหรือลูกเพจเห็นไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนะผมขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนนะ
เฮ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท็อปขออนุญาตเช็ดกล้องก่อนแป๊บกล้องมันฝุ่นมันเกาะ เออโอเคเห็นแล้ว <laughs> ลูกเพจเห็นไหมเห็นอะไรไหมสวัสดีครับพี่พี่ สวัสดีครับเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกติดตามให้แล้วนะครับพี่เคยเห็นพี่เดินกับ
ไง มึงว่า
เชิดกับเฮียเจ๋งเมื่อสี่ห้าวันอ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับใช่ครับใช่ครับ
ขอบคุณครับ ถ้ากูยื่นมือไปแล้วกูโดนดึงมือใครจะช่วยกู
ไม่มีหรอกไอ้ท็อป
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังเคลียร์ไม่จบไอ้ท็อป
อะไร
ช่องนู้นกูเห็นคนเดินขาคนเดินไอ้ท็อปช่องนู้นช่องนู้นเลยช่องนู้นเลยช่องนู้นเลยโน่นโน่นช่องนู้นเลย
มาดิ
เมื่อกี้นี่เลย นี่ไง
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 นี่ไงเล่งกูเข้าแล้ว
มันเป็นยังไงวะอีโจกเอ้ย
เสียงฉุงเล่งกูเข้าแล้วกูจะเอายังไงดีเขาเนี้ย
ฮะ
กูว่าเหมือนมีคนเดินไอ้ท็อปตรงเนี้ยลูกเพจเห็นเหมือนผมไหมเมื่อกี้เนี้ย
เนี่ยดึงมือดึงมือ
ไอ้ท็อปไปเหี้ยเฮ้ย
เฮ้ยไปดู
ไอ้ท็อป
เมย์
เดี๋ยวเดี๋ยว ท็อปกูกลัวเป็นคนเหลือเกินเลยไอ้ท็อปไอ้ท็อป
เฮ้ยเสียงเดิน
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป ไอ้ท็อปเหี้ย
ขึ้นไอ้เมย์ขึ้น
เดี๋ยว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 เอาจริงอะ เอาจริงไง
เฮ้ย
นี่ไง
ว่าไม่ใช่อยู่กับยายตาก็อยู่
มันไม่ใช่คนเดียวแล้วท็อปถ้าอย่างเงี้ย
ตาอยู่ด้วยเมย์
ท็อปไม่ใช่คนเดียวแล้ว
ไอ้เมย์ตาก็อยู่
ไหนอะ
เนี่ย
ตาอะไร
ตะเกียง
ไอ้เหี้ยตะลึงเฮ้ย
เหี้ย
ขอโทษตา ตาชื่อเกียงใช่ไหม บ้านยายบัวใช่ไหมครับไม่ใช่ครับไม่ใช่บ้านยายบัวครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ยมา
ขอโทษนะครับลูกเพจไม่ใช่บ้านยายบัวนะครับ บ้านยายบัวไหนผมไม่รู้จัก
เฮ้ย เฮ้ยทุกเพจไอ้เบเงียบดิ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
เงียบ นี่ชัดเลย ลูกเพจได้ยินไหม
ไอ้ท็อปกูได้ยินเสียงกระดิ่ง
ลูกเพจได้ยินไหม
ไอ้ท็อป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  ไอ้ท็อปลูกเพจ ไอ้ท็อปเป็นไร ไอ้ท็อปเป็นไร ไอ้ท็อปเป็นไร
เงียบแป๊บแป๊บแป๊บ
ลูกเพจอะไรไหมเมื่อกี้เนี้ย หรือผมกล้องผมไม่ได้เบนไปวะ
วันนี้วันพระใหญ่อะไรวะเนี่ย
ลูกเพจเห็นอะไรไหม มึงเห็นไหมท็อปอย่างกูเลยไหม
กูเห็นแวบๆแต่กูเห็นไม่ถนัด เฮ้ย
แขนหรือขาไอ้ท็อปเมื่อกี้เนี้ย ไอ้ท็อปแขนหรือขา
กูไม่รู้
กูว่าขา
ไป
ไอ้ท็อปกูว่าขา
ต่อ
เดี๋ยวท็อป แขนหรือขาเมื่อกี้เนี้ย
ฮะ
แขนหรือขา
มึงเห็นเหรอ
เออ
กูเห็นแวบเดียวกูเห็นปุ๊บปุ๊บกูก็ไม่รู้ว่าคืออะไรวะ
ลูกเพจเห็นไหม แขนหรือขา
มีใครเห็นไหมมีใครเห็นไหม
ลูกเพจเห็นไหม ไป
ไป
กูกลัวแล้วท็อปเฮ้ยยิ่งดึกยิ่งแหลงว่ะ จากเฮียเจ๋งจ้าขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่มาจากเพจเฮียเจ๋งนะครับ ผมขอบคุณจริงๆครับ
นี่อะไรอะ กระเป๋ายาย
ถือไปถือไปงั้นนะถือไป
เอ้า มีใครสนใจไหมครับ
ใบนี้ยี่สิบบาทนะครับเฮ้ย ไอ้ท็อปอย่าไปเล่นของเขา อย่าไปเล่นของเขา ไอ้ท็อปโยนทิ้งไป เฮีย ไอ้ท็อป แม่งแหลงว่ะ
ยายห่วงยังเหรอกระเป๋าอะ
ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านเลยท็อปคันนี้
ดูดิ
ขึ้นบ้านเลย
ว้ายว้ายแม่
ไอ้ท็อป ไอ้ท็อป
ว้ายกูไม่เอา
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปเดี๋ยวไอ้ท็อปไอ้ท็อปเราต้องขึ้นบ้านไอ้ท็อปเราต้องขึ้นบ้าน
เอาอะไรมา
เราต้องขึ้นบ้าน ไม่ได้เราต้องขึ้นบ้าน
มึงเห็นไหม
มึงไม่ต้องถามกู มึงถามลูกเพจเห็นไหม
เห็น
ลูกเพจเห็นไหม
กูตั้งสติก่อน
ไอ้ท็อปตั้งสติต้องขึ้นบ้านเราต้องขึ้นบ้านเราต้องขึ้นบ้าน
ก็ไม่เห็น
เราต้องขึ้นบ้านเราต้องขึ้นบ้านท่องไว้คำนี้ท่องไว้เราต้องขึ้นบ้าน ท่องไว้ท่องไว้ท่องไว้คำนี้เราต้องขึ้นบ้าน ลูกเพจเห็นไหม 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 เห็นไหม
ไป เฮียกูจะช็อกไอ้สัส
เฮียกูต้องขึ้นบ้านไปท็อปขึ้นให้ได้ ขึ้นให้ได้ไปเร็ว อย่าเสียเวลามาก เดี๋ยวมันเลยเวลาของเรามีรายการอื่นเขาจะ
เนี่ยเอาเอาง่ายๆนะดูดิ เก่าไหมอะ
โห ยาสตรีสิงเหเฮ้ย ยาสตรีนี่สิงเห
ตื่นเต้นอะไรวะ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
ไป
ไอ้เบ
ท็อปเราต้องขึ้นบ้าน
มึงว่าประตูหลังติดไหม
บ้ามันไม่ปิดหรอกเอ้ยไม้สั่นเลยนี่นี่นี่ไงไม้สั่นเลย ลูกเพจบอกนี่แหละที่เห็นผ้าแดงๆไอ้ท็อป
ฮะ มึงไปดูไหมไปดูประตูหลังไหมว่าปิดเปล่า
บ้าไม่เอา
ถ้าประตูหลังปิดอีกนี่กูหลอนเลยนะไอ้สัตว์
ไม่ปิดไม่ปิดยังไม่ปิดขอไปดูดิ
เราไม่ได้ไปยุ่งเลยนะปิดเปล่า
ขอไปดูดิขอไปดูยังยังยังน่าจะยังน่าจะยังโอ้ยังไอ้ท็อปยังยัง
ไม่ปิดนะ
ยัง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 
ไปขึ้น
ขึ้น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  โอ้โห
ยาย เหมือนยายอยู่ข้างบนยายดึงมือผมได้ไหม ยายจับมือผมได้ไหม
ท็อปยายท็อปยาท้าเขา ท็อป
ผมอยากรู้ว่ายายมีจริงเปล่ายายดึงมือผมเลยก็ได้
ไอ้ท็อปกูกลัวจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้
ไอ้ท็อป
เมื่อที่ใครดึงกู
ไอ้ท็อป มึงกูบอกแล้ว ไม่ได้ขึ้นแล้วว่าไหนเหี้ยวะเนี่ยออกมา ชิบหายแล้ว ท็อปมาก่อน ท็อปมาก่อนท็อปมาก่อน ท็อปมาก่อนท็อปมาก่อน ชิบหายแล้ว
วิเมย์กูไม่เอาแล้วเมย์ เฮ้ย ความรู้สึกทำไมเหมือนมีคนดึงมือกูวะ
หมีเหรอกูไม่เห็นเว้ย
ดีๆ
ไม่เห็น
เฮ้ยแต่กูรู้สึกเหมือนคนดึงจริงๆเลยนะเว้ย
กูไม่เห็นกูไม่เห็น เรื่องจริงกูเห็นมือมึงอยู่ปกติเมื่อกี้นะว้าย
เฮ้ยอะไรวะ เงาใครอะ
ขออีกทีนะ
ไป
เดี๋ยว กูไม่ไหวแล้วไอ้ท็อปเราต้องขึ้นข้างบนให้ได้ ไอ้ท็อปมึงเห็นเหมือนกูไหมเมื่อกี้เหมือนเงาคนว่ะ
ไอ้เงาคนไม่เท่าไหร่แต่เมื่อกี้เหมือนใครดึงมือกูเลย
ฮะ ใครดึงมือมึงแล้ว
มึงคิดไปเองวะวะ
ใครที่เข้ามาแล้วก็เลยกดแชร์เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ มากดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ตอนนี้สองเพจเลยนะครับเปิดรับสปอนเซอร์นะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ
ยายขออนุญาตขึ้นบ้านหน่อยนะอนุญาตไหมครับ
คืนนี้คืนวันพระโดนจับมือแล้วไอ้ท็อป
เฮ้ยลูกเพจเห็นเหรอ
ลูกเพจเห็นหรอครับ หรือ
อุ้ย ว่ายายแดกข้าวว่ะ เสียงจานเนี่ย
หิวแดกข้าว
กูได้ยินเรื่อยแล้วนะ
หิวแดกข้าวนะ
ยายเออ
ยายบอกเลยหิวแดกข้าวนะครับ
หิวแดกข้าวนะยาย
ทำไมต่อ ห้าว
ทำข้าวนะ
ห้าวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็แดกข้าว
เอาไงดีวะเราอะ
ฮะ
เอาไงดีวะขึ้นไหมขึ้นไหม
ขึ้นดิเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยพอจะขึ้นเหมือนเขาห่วงเลยอะ ทำไมเหมือนเขาห่วงแล้วเลยวะ
เขาไม่ให้เราขึ้นหรอวะท็อป เขาไม่ให้เราขึ้นหรอวะท็อป
มาขึ้นมา
ท็อปเขาไม่ให้เราขึ้นหรอกล้องมันอาจจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับพอดีกล้อง
ทำไมกล้องเป็นไรเขาบอก
มันสั่นมันสั่นนิดหน่อยเปล่า
เขาบอกไหม
ไม่ได้บอกกูกูเห็น
เฮ้ย แม่
ไอ้ ไอ้ท็อปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ท็อป
ไอ้แม่
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปมึงเกาะกูแน่นเลยไอ้เหี้ย แล้วกูจะไปยังไง
เฮ้ยกูกูพอละ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่พอท็อปไม่ได้ต้องขึ้นขึ้นบ้านปุ๊บจบเลยไป
ไอ้เหี้ยนี่มันผ่านแล้วเฮ้ย
ไอ้ท็อป
เฮ้ยอะไรอะ
ไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อปเดี๋ยวลูกเพจลูกเพจลูกเพจ ลูกเพจเห็นยังผมไหม
ไอ้เหี้ยปากกูแตกเลยวะ
ทำไมอ่ะ
มึงโดนต้อยปากกูวะ
ใช่หรือ ขอโทษเพื่อน เอาไงดีวะ
ปากแตกขึ้นไป
ฮะ
ขึ้นไป
ขึ้นเลยไง
ขึ้นไปเพื่อน
เอามึงถือกล้องให้กูก่อนเดี๋ยวกูจะได้นำไปรับกล้องก่อน
ขึ้นไป
ลูกเพจขึ้นบ้านนะขึ้นบ้านนะ
สวัสดีทั้งสี่สิบสองคนดูนะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้นะพี่ ผมบอกเลยวันนี้แรงจริงนะวันนี้วันพระนะผมไม่รู้กันเลยนะเนี่ย
ผมไม่รู้ด้วยวันนี้มันพระ
และโลนี้เป็นโลที่ผมไม่อยาก
ผมบอก เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งหลอกกูนะไอ้ท็อปไอ้เหี้ย ไม่
มึงไม่ช่วยกูแล้วเพื่อนมึงทำไงเนี่ย
กูขอโทษ กูขอโทษ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่ายายถีบ
กูขอโทษ เชี่ยไอ้ท็อปมีทางขึ้นที่อีกวะว้าย ท็อปขึ้นมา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  ท็อปขึ้นมา
เสียงอะไรอะ
ท็อปขึ้นมาเร็วท็อปขึ้นมาท็อปขึ้นมา มีทางขึ้นที่อีก ไป
อะไร
ไอ้ท็อปขึ้นไอ้ท็อปขึ้นเร็วๆไอ้ท็อปขึ้นเร็วๆ
อะไร
ไอ้ท็อป
เป็นไร
ไอ้ท็อปเดี๋ยว
อะไร
เมื่อกี้ใครยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
อะ ไอ้เหี้ยปากกูแตกเลยวะ
เมื่อกี้ใครยืนอยู่ตรงหน้าต่างลูกเพจเห็นไหม กูงงมากเลยไอ้ท็อป สรุปบทสรุปแล้วคือเข้าไม่ได้
เมเมเม ยาย
ยายมงคลเปิดตู้ให้เปียกหน่อยมงคลเปิดตู้ให้เปียกหน่อยแล้วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอะไรวะ
อะไรท็อป ดินดินออกมาจากแก้ว มา
สวัสดีครับ
มาท็อป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้าวมาส่งครับยาย
ครับผมมีข้าวมาส่งครับยาย ยายสั่งข้าวไว้หรือเปล่า
กะเพราหมูกรอบมาส่งแล้วจ้า
กะเพราหมูว้าย ไอ้ท็อปไอ้ท็อป
โอ๊ย กูไม่เห็น
ต้องเข้าแล้วล่ะท็อป ท็อปเราต้องเข้าแล้วล่ะ
โอ้โห ลมพัดโชยมาเลย
โอ้ย ตรงหน้าต่างเมื่อกี้ หรือเงาหรือเงาเรา
ใคร เหงาเราเปล่าเหงาไฟฉายแล้วเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ท็อป
เฮ้ย นี่
ไอ้ท็อป
ยายข้าวมาส่งครับ ยาย
ไอ้ท็อป เราจะเข้าดีไหม
ฮะ
เราจะเข้าดีไหม
เข้าตรงไหนมามันถูกหรือเปล่าเราจะเดินได้หรือเปล่าเพื่อน นี่ไอ้เมย์
มีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่างลูกเพจบอกไอ้ท็อป
ฮะ
ลูกเพจบอกมีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
นี่ไงผมไงยืนอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงดิ จริงไหมนะลูกเพจ
ดีๆไหนอะ
เอ้ย เฮีย
อะไรอะไอ้เมย์
เฮีย ลูกเพจบอกมีคนยืนอยู่ตรงหน้าต่าง
นี่ผมเปล่า
เข้าทางไหนได้วะเนี่ย
ข้างหลังเปล่าวะ เขาล็อกอะ
ชิบหายแล้วเข้าไงได้วะท็อป
ยาย บอกประตูให้หน่อยดิ
ไปท็อปไป
ไป
ไอ้ไป ไอ้เชี่ยท็อป ไป มึงเห็นไหมกูไหม
กล้วยอะไรดำๆกล้วยอะไรดำๆ
กูก็เห็นไอ้สัตว์ไม่ใช่มึง เดี๋ยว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  ไปไปท็อปเข้าหน้าต่างนั้นเลยนะ ลองดูที่วะ สวนก็คือสวนเลยปะ
มันอะไรวะ
เข้าได้ไหม มึงเข้าได้ไหมถ้าเข้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ
โอ้
อ่ะเดี๋ยวกูรอข้างนอกมึงเอากล้องไป
มาจากฮะ มึงพูดไปได้
<laughs> เออมึงเอากล้องเข้าไป ตัวกูใหญ่กว่ามึงท็อปเพื่อน ท็อประวังนะเหยียบเหยียบเหยียบคานให้ได้ก่อน อ่ะอึ๊บอ่ะอึ๊บอึ๊บ
พูดไม่ได้ไหมไม้พูดหมดเลยวะ
มาฮะ
พูดหมดเลยนี่
เหยียบคานได้ปะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปโดดลงข้างหลังเอางั้นอ่ะ
โอ้โหทุกวะ
ไม่ได้ว่ะ
เดินไม่ได้เราก็ส่องให้ลูกเพจดูเลย
ลูกเพจ ลูกเพจผมไม่ได้จริงว่ะผมขึ้นกันไม่ได้จริง
ลั่นแก๊บๆเลยไม่งั้นไอ้นั่นแน่
ผมไม่ได้แสดงเลยนะ ขอบคุณมากเลยกูอยากขึ้นว่ะท็อป
ไปมึงเอากล้องไปส่อง มึงเอากล้องไปส่องให้ลูกเพจดูพื้นบ้านก่อนเลย
ใช่ปะนะเฮ้ยเฮ้ย เชี่ยเสียงเหมือนมีคนเดินรอบเลยว่ะท็อป
เออ
นี่นะครับลูกเพจ
มึงเดินดิมันนี่กูส่องเอง
ลูกเพจมันมันมันผุหมดเลยนะไม้อะ
กูส่องให้ลูกเพจดูบรรยากาศนะ ลูกเพจครับเดี๋ยวเราจะส่องให้ดูนะครับเราเข้าไม่ได้จริงๆนะลูกเพจไม้มันผุหมดเลยนะ เราอยากจะเข้านะลูกเพจ นี่นะ
มันเข้าไม่ได้จริง
แต่ไม้มันผุจริงๆนะลูกเพจ นี่นะครับ นี่นะ
ยังไงดีวะเนี่ย
ไม้ผุจริงๆเอ้ยอะไร
เฮ้ย ลั่นลั่นไม้ลั่นไม้ลั่น
อุ้ยมันจะโค่นเปล่า
มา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 เว้งเว้ง
มันถือ
มา
มันจะโค่นเปล่า
ลูกเพจผมอยากเข้ามากเลยแต่มันเข้าไม่ได้อ่ะไม้มันผุอ่ะ เดี๋ยวผมส่องให้ดูภายในแล้วกันลูกเพจ
ต้องให้เขาดู
เดี๋ยวผมส่องให้ดูข้างในเดี๋ยวผมส่องให้ดูข้างในผมไม่แกล้ง ผมอยากเข้าจริง ผมอยากเข้ามากเลยข้างในอ่ะ นี่ลูกเพจดูข้างในนะ ผมไม่ได้แกล้งนะนี่นี่ผมอยากเข้ามากเลยแต่ไม้แม่งยังผุเลยลูกเพจผมขอโทษจริงนะ เนี่ยเห็นปะ เว้ย
เฮ้ย
ไอ้ท็อป มันมีใครอยู่ในนี้ปะวะ ขออีกทีดิขออีกทีดิ ขออีกทีขออีกที เฮ้ย
ไอเมมเคาะเหรอ
กูยิ้มมือกูก็อยู่กับจับไฟกับกล้องเนี่ยมึงดูไฟนี่
มึงเคาะเปล่า อุ้ยอยากเข้าว่ะแต่มันพุ่งว่ะ
แต่มันผูกลูกเพจขอโทษ ขอโทษจากใจเลยอยากเข้ามาก นี่ดูดิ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  โอ้โหเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันลั่นอะไรวะ
มันมีคนอยู่ข้างไหนปะวะ
โอ้โหสภาพใครจะอยู่เพื่อน
ไหนยายเดินผ่านหน้ากล้องให้ดูหน่อยดิ ขอเปิดไฟให้แจ่มๆกว่านี้หน่อยดิ
เฮ้ย
ไอ้ท็อป
เสียงใครหัวเราะ
ไอ้ท็อปเดี๋ยวเดี๋ยวรอกูด้วยไอ้ท็อปไอ้ท็อปไอ้ท็อปเดี๋ยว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 
ใครหัวเราะไอ้แม่
<coughs> เสียงกูไอตัวเนี้ย ไอ้ท็อปไอ้เชี่ย
เฮ้ยว้าว
อยากกูอยาก
เหี้ยมือกูสั่น
กูอยากเข้ามากเลยท็อป
มือกูสั่น
อ่ะนี่นะหน้าลูกเพจอย่าว่าอย่างงู้นงี้เลยเดี๋ยวผมจะส่องให้ดูข้างใน
เออยืนได้ก็ได้
ว่ามันน่าเข้ามากขนาดไหนอะ ดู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 
เฮียใครได้ยินเสียงหัวเราะมั่ง หรือกูหูฟาดวะ
เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูข้างในนะโอ้โหผมจะส่องยังไงวะเนี่ย ไฟไม่มีวะท็อป ก็อยากส่องอยู่เหมือนกัน เนี่ยลูกเพจพอเห็นคร่าวๆไหม อ่ะ อ่ะ เนี่ย โอ้ยดูดิ ดูดิ อยู่ว่าผมแสดงเลยลูกเพจ ผมอยากเข้ามากเลยนี่ อุ้ย
ไม่ใช่จะอยากขึ้นวะ
ท็อปมีตกบ้านให้ดูหน่อย
ฮะ
ไม่ได้อันนั้นเขาจดลิขสิทธิ์แล้วเราจะมาตกบ้าน
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไอ้ท็อปขาใครไอ้เหี้ยไอ้ท็อปไอ้ท็อปขาใครไอ้ท็อปไอ้ท็อปเดี๋ยวรอกูด้วยไอ้ท็อปขาใคร ท็อป ไอ้ท็อปขาใครอะ
ขากูไม่ตัด
ลูกเพจ ใช่ครับโลนี้ของแท้เลย ไอ้ท็อปขาใคร
ไม้ ขอให้มันเป็นไม้
ไม้ใช่ไหม ลูกเพจเห็นไหมเมื่อกี้ขาใคร อุ้ยเอ้ยกูใจจะขาดแล้วว่ากูอยากเข้ามากเลยกูเข้าไม่ได้อะที่โหลเนี่ย
มันถูก
ใคร
เดี๋ยวเราต้องกลับมา
กลับมาต้องกลับมาซ้ำให้ได้ต้องขึ้นให้ได้
เดี๋ยวให้น้องหา
ขอบคุณขอบคุณ
คนตัวเล็กๆ
ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับขอบคุณมากขอบคุณสำหรับทุกคนจริงๆนะครับ
กี่คนดูแล้วฝากใครยังไม่ได้กดติดตาม
ยืนหน้ากล้องครับ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้กดติดตามไว้นะครับรับรองมีไลฟ์ทุกอาทิตย์แน่ครับไลฟ์ทุกอาทิตย์แน่เพจเนี้ย
เราจะไลฟ์สองเพศนะครับต่อไปเนี้ย
เพจแรกก็เป็นสิงห์ตะลุยผีเพจสองจะเป็นช็อกโกดนะครับ
ใช่
สำหรับ อี พี เนี้ย ก็ สำหรับ อี พี เนี้ย เป็นที่อะไรท็อป
ไม่รู้ว่าเฮียกูใจไม่ดียังไงไม่รู้อะ
สำหรับ อี พี เนี้ยผมบอกเลย
ใจกูเต้นตึ๊บตึ๊บตึ๊บเลยวะ
ลองตั้งกล้องดูก่อน
ฮะ
ผมบอกลองตั้งกล้องดูก่อน มันมัน อยากตั้งอยู่นะ เอาเป็นผมสัญญาเลยเป็นรอบหน้ามาเดี๋ยวผมตั้งกล้องให้เลยทิ้งไว้สักสิบนาที
ใช่ใช่ มึงเชื่อไหม
ผมอยากรู้ว่าอยากรู้เหมือนกันว่าใครที่ทำเสียงอยู่ข้างบน
ไม่ใช่เพราะว่า
ชอบชอบคู่นี้ขอบคุณมากครับชอบคู่นี้
มันผมผมกลัวอันตรายนะเพราะว่าทางที่มาเนี่ยมันเปรี้ยวมากแล้วตอนนี้เราต้องบอกอย่างนี้นะทีมงานเราอะไม่ได้มีเยอะเหมือนเมื่อก่อนเกือบสิบคนนะ
ใช่ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยผมมากันละแรกๆผมมากันสองคนเนี่ยมาโลเนี้ยนะครับมาโลเนี้ยเรามากันสองคนแล้วคราวนี้มีน้องก้องมาเสริมอีกคนนึงอ่ะน้องก้องอยู่รถ
ใช่
น้องก้องอยู่รถนะครับมาเสริมอีกคนนึง เราก็รู้สึกว่าไว้ใจเราห่วงรถแล้วหายห่วงรถแล้วแต่มันไม่ไว้ใจข้างในบ้านเลยอะ
ทำไมเงียบก่อนดิ กูได้ยินเสียงมึงคนหัวเราะ โอ้โหขนาดจะกลับแล้วนะยายนะ
นะครับใครที่กดอยากเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เพจนี้เพจนี้ให้ด้วยนะครับ
กดติดตามมาด้วยนะครับ
กดติด ครับ
เดี๋ยวเรากลับมาแก้แค้น
ก็ ใช่เราต้องมาให้ได้
นี่เราต้องมาแก้แค้น
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับผู้ติดตามขอบคุณสำหรับเพจผู้ติดตามที่มาจากเพจเฮียเจ๋งขอบคุณผู้ติดตามที่มาจากเพจสิงห์ตะลุยผีขอบคุณทุกคนครับขอบคุณจริงๆครับ
เดี๋ยว ขอบคุณครับ
พบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ